สวัสดีครับ คลิปนี้อัปเดตเฉพาะเส้นทางพายุที่ว่ากันว่าจะมากันมากมายในโซเชียลให้พี่น้องรับทราบกันเลยนะครับ ตามที่ได้รับปากกันไว้ว่าถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับพี่น้องตามที่ผมทำคลิปไปเมื่อ 2 วันก่อน ภาพที่พี่น้องเห็นกันอยู่ในคลิปนั้นก็คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับของ JMA หรืออุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะครับก็เรียกง่ายๆเลยก็ภาพถ่ายของตัวแม่ในภูมิภาคนี้แหละครับสำนักพยากรณ์นี้แสดงให้เห็นนะครับถึงการเริ่มก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อม L หย่อมโลเนี่ยครับในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ของประเทศฟิลิปปินส์นะครับก็แสดงว่ามีแนวโน้มพอสมควรนะครับว่าอาจจะมีพายุหมุนเขตร้อนลูกใหม่ ถ้าพรุ่งนี้มะรืนนี้เขาพัฒนาความแรงเป็นเกลียวขึ้นมาก็ต้องติดตามกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรอันนี้ของ JMA นะครับในขณะที่สำนักพยากรณ์ของทางฝรั่งก็ได้แก่ยุโรปคือ ECMWF และอเมริกานะครับ GFS นะครับก็นี่เลยครับให้แบบจำลองล่วงหน้ามาเลยนะครับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อม L นี้พอเคลื่อนผ่านตอนล่างของประเทศฟิลิปปินส์แล้วเนี่ย พอเขาก็จะลงทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับตาม step นะครับก็จะพัฒนาเป็นพายุหมุนเขตร้อน ในระดับ depression แล้วก็ขึ้นมาเป็นโซนร้อนนะฮะ ในวันที่ 20 ธันวาคม 2563 นะฮะวันที่ 20 นะครับพี่น้องดูคลิปนะครับที่มันหมุนหมุนติ้วๆอยู่นะครับที่ผมเอามาเล่าให้พี่น้องฟังก็อย่างที่เคยบอกนะครับก็เพราะว่าเห็นว่า โมเดลพยากรณ์นี้มันไม่เกิน 7 วันนะมันไม่ไกลเกิน 7 วันก็พอมีแนวโน้มใกล้เคียงความจริงอยู่บ้างครับพี่น้องดูครับ ถ้าความกดอากาศต่ำครับ มันยิ่งต่ำมันก็ยิ่งแรงนะครับพายุครับถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งหนาวก็ดูความกดอากาศต่ำตรงกลางของตัว L สิครับลดลงมาอยู่ที่ระดับ 990 กว่าๆก็ซึ่งก็เป็นระดับความแรงของพายุโซนร้อนเลยทีเดียวนะครับ ทิศทางเขาก็จะวิ่งมาทางทิศตะวันตกนะฮะค่อนไปทางเหนือ ผ่านปลายแหลมยวนนะครับพี่น้องดูเหมือนจะเข้าเวียดนามตอนใต้แต่ก็ไม่เข้านะครับอาจจะเป็นเพราะว่า ลมหนาวหรือมวลอากาศเย็นซึ่งกำลังแผ่ไหลลงมาจากจีนมาไทยลาวเขมรเวียดนามนะครับระลอกใหญ่ ลงมาพอดีจึงโค้งเข้าอ่าวไทยนะครับและคาดหมายว่าจะเข้าภาคใต้ในสายๆของวันศุกร์ที่ 25 ธันวาคม 2563 เนี่ยครับบริเวณจังหวัดไหนหรอครับ เดี๋ยวผมขยายให้พี่น้องดูเลยครับแหกให้ดูกันนะครับพื้นที่ชัดๆนะครับตามนี้เลยครับพี่น้องแถวแถวสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชประมาณนี้ครับพี่น้องที่อยู่แถวๆนี้ก็เฝ้าระวังนะแต่อย่าตกใจนะเพราะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะฮะเช่นเดียวกันนะครับที่ผมก็ให้ดูโมเดลต่อไปก็ของ GFS นะครับของค่ายอเมริกาเขาก็ให้เป็นพายุหมุนเหมือนกันนะครับตามโมเดลที่ คล้ายๆกันนะฮะแต่ต่างกันตรงไหนครับพอวิ่งเข้ามาอ่าวไทยฮะใกล้จะขึ้นฝั่งแถวๆบริเวณเดียวกันนะครับ สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชฮะ กลับสลายตัวซะอย่างนั้นฮะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำธรรมดาธรรมดาพี่น้องเห็นภาพไหมฮะหรือ สลายตัวไปเลยในอ่าวไทยก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ในส่วนตัวผมแล้ว ก็จากที่ทำคลิปมาผมคิดว่าพายุนี้นะฮะหากมีลมหนาวลงมาแรงๆหนักๆแล้วโดนลมหนาวกดจนถลายเข้าไปใกล้ ต่ำลงมาเรื่อยๆจนใกล้เส้นศูนย์สูตรมากเท่าไหร่ก็จะมีโอกาสสลายตัวมากขึ้นเท่านั้นนะ จะมีโอกาสอ่อนกำลังลงมากเนื่องจากอะไรครับพี่น้องเพราะตรงกลางโลกอ่ะกลางโลกแล้วแรงเหวี่ยงจะพัฒนากำลังพายุมันน้อยกว่าตอนเหนือหรือตอนใต้นะฮะสังเกตนะครับพายุ ประเทศที่อยู่ตรงกลางๆใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรในระยะ30 10 กว่า องศา ขึ้นไปเนี่ยเหนือใต้นะครับมันไม่ค่อยมีพายุเขตร้อนหรอกครับมีแต่หย่อมความกดอากาศต่ำทำให้ฝนตกเท่านั้นแหละ อันนี้ผมเท่าที่ผมสังเกตนะครับยังไงพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดตอากาศให้พี่น้องฟังอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ชอบอากาศหนาวเย็นนะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคมนี้ไปนะครับรอบนี้มีตัวช่วยนะให้บ้านเราโดยเฉพาะพี่น้องกทมมีโอกาสฟินนะฟินกับความเย็นสูงมากนะฮะ รอบนี้มาแรงนะครับแล้วก็มาติดตามพายุกันด้วย ก็เท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ